สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพา มาตามแนวทางฮานอย คือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยเฮ้ามื้อนี้ แม่น้อยก็ให้ วิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับสองเนาะค่ะ แม่น้อยให้วิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับสอง ฮานอยก็เข่า ถือ สามน้อยเลยเนาะค่ะ เข้าสาม กะสามเดี่ยงเลย แม่น้อยให้ไว้ศูนย์กับสองฮานอย เฉพาะกิจ ออกศูนย์เก้าเนาะค่ะ มา พิเศษ ก็มาเป็นศูนย์อยู่หลักร้อยศูนย์เก้าเก้าเนาะค่ะ มาปกติ มาปกตินี่เข้าตรงเลยค่ะ ศูนย์ศูนย์หก กับหกสองนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะปกติ วี ไอ พี ก็มาเข้าศูนย์สองออกเลข วิ่งรูดใส่กันอีกเนาะค่ะ ก็ถือว่า ฮานอยของเฮามือนี่ เข้าทั้งสามน้อยเนาะค่ะ เข้าตัวเจาะทั้งสามน้อยนี่ค่ะ คือฮานอยมัดร่วม เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี่เนาะค่ะ วิ่งรูดศูนย์กับสอง จับคู่ก็มีศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ด สองศูนย์ ศูนย์แปดสองสามสองสี่สองห้าสองหกนี่เนาะค่ะ เข้าสองศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกหกศูนย์สองหกหกสองเนาะค่ะ เข้าฮานอยมัดร่วมมือ นี่วันที่สิบห้าเนาะค่ะ มืออื่น เราก็มาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะมืออื่นเราก็มาเบิงมาตามกันว่า ฮานอย มัดร่วม นี่กสิมี สำหรับมืออื่นเด้อค่ะนี่ วันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดให้วิ่งรูดอยู่ที่หกกับแปดเนาะค่ะ จับคู่ให้ก็จะมีศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งหกสองหก สามหกสี่หก หกห้าหกเจ็ดแปดห้าแปดหกนี่เนาะค่ะคือฮานอยมือนี่ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้สำหรับผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบเนาะค่ะ สำหรับผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบ หวยห้าน้อย กะมาเบิ่ง อยู่ทางช่องแม่น้อยพารวยนี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้ก็เอาไปวิ่งเอาไปรูดเอาก็ได้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข้า ตรงๆเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข้าตรงๆห้าน้อย เมื่อนี้ก็มาเข้าตรงๆอีก เมื่อวานนี้ก็เข้า สองน้อยสามน้อยคือกันเนาะค่ะเมื่อวานนี้ ก็เข้าสองน้อยสามน้อยคือกัน ทางช่องให้ไว้สี่กับห้า ห้าน้อยก็เข้าถือ ทั้งสี่ทั้งห้าคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับมือนี้ มืออื่นเนาะค่ะมืออื่น นี่ค่ะ เพราะว่าเอ็ดแอดลงให้เบิ่งตอนกลางคืนเนาะค่ะตอนกลางคืนของวันที่สิบห้า มืออื่นหาเทแอด มีทางไปเนาะค่ะแอดก็เลย มาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง ถ้า เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ส่วนแนวทางรัฐบาล แนวทางรัฐบาลของ แม่น้อย ก็สิมีนี่ค่ะแนวทางรัฐบาล เลขสามตัวก็สิมีศูนย์สามห้าห้าเก้าเจ็ดนี่เนาะค่ะ ส่วนสองตัวก็สิมีศูนย์สามศูนย์ห้าสามห้าสามเจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสามเก้านี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ กลับเอาเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็กลับเอา มักชอบตัวใด ก็จังค่อยเอาไปลงทุนเนาะค่ะ คิดมักคิดชอบตัวใด จังค่อยเอาไปลงทุน เอฟ ซี ก็เป็นสื่อกลางให้เนาะค่ะ เป็นสื่อกลางให้ เป็นแนวทาง รัฐบาล มืออื่นเนาะค่ะ อื่นวันที่สิบหก พฤศจิกายน ก็สิมีเทิง ฮานอย ออมสิน แล้วก็รัฐบาลเนาะค่ะมืออื่น ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี พลาดจากรัฐบาล ก็มา ลองซื้อ ฮานอย ของ แอดเบิงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่ผ่านมาแอดลงให้ก็มีพลาดมือเดียวแต่มือให้วิ่งเก็ตตัวเดียวเนาะค่ะ ก่อนหน้านั้นก็เข้าบนล่าง เนาะค่ะที่แอดให้วิ่งรูดสองตัวก็เข้าบนล่างมาตลอด มือ นี่ก็เข้า บนล่างเนาะค่ะแอดให้ วิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับสอง ฮานอยเฮาก็ออก ศูนย์สอง ศูนย์หกสองหกก็เข้า ทั้งสามน้อยเนาะค่ะ สำหรับน้อยมัดร่วมของ แม่น้อยค่ะ เขา สามน้อยมัดร่วมน้อยมัดร่วมทั้งสี่น้อยนี่ก็ ถือว่าตัวเลขมันบ่หลายดอกค่ะตัวเลขมันบ่หลาย เพราะว่าเฮาให้ไว้สี่น้อยเนาะค่ะ ให้เบิ่งเอาไว้สี่น้อยทั้งเฉพาะจิตทั้ง พิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮา แคปหน้าจอไว้ถ้ามักถ้าชอบ ก็จังค่อย คิดลงทุนเนาะค่ะตัวละบาทสองบาท เอฟ ซี ก็สิว่าเอามือนี้คือหลายคูก็มือว่าน มันก็เปลี่ยนน้ำ สูตรเป็นน้ำตัววิ่งตัวรูดนี่แหละค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเฮาออกมาจังไหนเฮาก็จับไปตามตัววิ่งตัวรูดของมันเนาะค่ะกับบ่ถือว่าหลายคู่หลายหางดอกค่ะ เพราะว่าเลขมัน สี่น้อยเนาะค่ะ สี่น้อย ถ้าเฮาได้แล้วตั้งแต่พิเศษเฮาก็บ่ต้องตามเนาะค่ะ จังมือนี่มันก็เข้าอยู่ปกติเมื่อวานนี่ก็เข้าอยู่ปกติเนาะค่ะ เฮาก็ เก็บเอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งค่อยคิดลงทุน เอฟ ซี ใหม่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยเนี่ยเด้อค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุข ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้ถูกหวยรวยเงิน ในมืออื่นนี่กัน สุขูสุคนเนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจน คำว่าทุกข์ยากลำบากอย่าสะได้มี มาไก่มาไก่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเด้อ นี่ค่ะรัฐบาล ให้เบิ่งเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ามืออื่นนี่ก็ เป็นมือหวยออกแล้วเนาะค่ะรัฐบาล แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ เอาไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ